ต้องไปขึ้นมาจากบนเรือครับ
พี่ต่อตัวโว้วโว้วโว้ว เฮ้ยคิดว่า
เอา
เฮ้ยนี่กำลังทำต้นสนกันนี่หว่า เฮ้ยมีคนลอยโคม
ที่หา
มีคนลอยโคม
นี่อย่างนี้ต้องไปขึ้นมาจากยอดนี่
อ๋อขอทุบหน่อยขอผมทุบขอผมทุบหน่อย
แต่ขยับก็พอโอ้ย
ลอยโคม เอ้ยขึ้นจากบนเรือขึ้นจากบนเรือ ปึ๊บ ต่อตัว
ได้
ชอบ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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระตุก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Personne n'échappe à mon regard.
อ๋อนี่ เรามาต่อตรงนี้เลย เฮ้ยใหญ่
คุณเก่ง
ให้ต่อยากมาก
คุณเก่ง
เอ้ยทำไมออก <laughs>
ไปเราออกเขาจะได้ชนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
สีแดงออกสีแดงออก
ไอพี่ออกยิงให้ตายไปเลย
ยิงกูทำไม ยิง เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
ทำรอบเฉย สวัสดีครับ
อุ้ยห่าเหรียญทอง
ใครได้โยนจริงๆเนี่ยเอ้า ทำอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ อ๋อ ทักทายทักทาย มาเล่น ขำ
ข้าขอโทษ หิว687
600อย่าเล่นเลยอยู่600อย่าเล่นเลย
เมอร์ซี่เขาได้ฮิวไป333
โอ้ยขำจริง
อุ้ยห่าเหรียญทองมันน่าแคปไว้จังเลย
จริงจัง
เอาแล้ว
ขำต้นคิดว่า
เจอต่อเยี่ยม
ใช่ใช่คนเยอะน่าจะเจอต่อแน่นอน
ทีนี้สลับฟัง
ไอ
สลับฟัง
้เขาบุกเรา
ทีแรกเขาง่ายเลยเราเป็นแอคแท็ก
จะยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวยืนเต้นข้างรถ
ใช่
ไอ้ดิเราต้องยืนรอไกลๆเรายืนใกล้รถรถไม่เคลื่อน ต้องหา skin อะไรไปเต้นใส่เขาดีวะ
ป้องกันเนี่ย
นี่มันเป็นมิตรภาพที่ดีมาก perfect payload
Perfect payload
ต้องไปต้อนรับที่หน้าบ้านเลย
ไม่ perfect ให้มันรู้ไปเลย
ถ้าเราจะเกรียนเขานะเราปล่อยเขาเหมือนจะดันรถอะเราให้ใครติด ulti แบบบึ้มบึ้มคือเรือเออแบบซาเลียโยน
ก็นี่ไงดีว่าฉลองพุซะหน่อย
อังออนเงี้ย
ขอได้พอยแล้วเราเดินตามหลังพอยไหมครับพี่
ก็ <laughs> ดี
ได้หมด <laughs> ได้หมดขอแค่รถมันไหล
เหมือนกับบนพาเลท
ผมไปเปลี่ยนเป็นซาเลียดีกว่าแล้วเดี๋ยวตอนเขาใกล้จะจบ
ก็พอแล้ว จะแห่รถ แห่เป็ด
ผมรวบแล้วก็ ultimate ได้
รวมใช่ไหม
น่าสนใจน่าสนใจให้เขาชนะแต่เราเอาท็อปเพลง
เกรียน เกรียน
เราก็แกล้งขี่ ultimate ให้มันสักครึ่งครึ่งจะได้ไม่เสียเวลา
ใช่
วิ่งเข้าไปเหมือนมันทีมเดียวกันอะ
<laughs> อยากเล่นอย่างนี้มานานแล้วอ่ะ อืมยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
ไม่ให้ยืน
ระเบิด <laughs> โอเล่นอยู่ อย่าไปเกาะรถนะ
กดดีแบบ
ไปดันรถยิงไปดิไปดันรถ
รถ <laughs> อยู่ในแถว เฮ้ยเรา contest เรา contest ไม่ได้
อย่าไป contest เอาคุณช้าง
บวกรถบวกรถ ต้อนรับด้วยต้อนรับเอ้า ใคร contest โดนต่อย เอาใคร contest โดนต่อยนะเว้ย
กระเด็นหมดเลย
ยิงเอาไหม
แกล้งเขา เขาใจเขาเลย
ยิงผู้ยิงผู้
เออลืม
เดี๋ยวครับใจเย็นครับให้เขาดันรถใกล้ๆก่อนครับให้เขาทำรอบเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันแล้ว
เขาทำรอบด้วย
ใช่ เพราะว่านี่โอ้โห53 นาทีละ ทัน
ไม่มีทีมเราเราสามารถแปลงพักได้ไหม12 คน
ถ้อยทีถ้อยอาศัย เดี๋ยว เอ้าตุ๊กตาหิมะพังได้ เฮ้ยใครไปขวางรถอีกอะ
เราน่าจะไม่ได้เล่นกับเขาแน่เลย
ระวังครับเพราะว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณ7 นาทีได้เราต้องให้เขาไปก่อน ไม่รู้ว่าเวลาในเกมมันเท่าไหร่ละ ไปรอต้อนรับที่เส้นชัย
เราก็ไปดันกันสิเร็วๆสิพวกเราอะ เล่นเล่นมีคนเล่น
0153
No one can hide from my sight.
เย้ ได้ไหมได้ไหม
หัวแน่นอน
<laughs>
อ๋อได้เฉย
อีกกี่รอบอ่ะอีกหนึ่งใช่ไหม
น่าได้ยังครับต้องถามว่า
ผมไม่เห็น
No one can hide from my sight.
มาร์คโลโดนอีกแล้วอ่ะตามเมื่อกี้ก็ผม
<laughs> คุณช้าง
คู
โอเค
ได้แล้ว ผมซี่งงๆฝั่งนู้นอะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ก็ทำไมเนี่ย งง
ความอย่างนี้ก็ดีนะเนี่ย
สงสารผ้าเขาโดน ตั้งกับ
เจ๊หนักกว่าเจอีกอะคิวทองคิวทองคือ207
อีกฝั่ง อ้าว
คือ
อ๋อเขาได้แล้วใช่ไหมงั้นคราวนี้เราก็เล่นกันและโอเค
ใช่อุ้ยแต่ว่าเฮี
อันนี้หลังจากนี้ถ้าเกิดเราเจอเขาสนุก
ยน่าจะต้องไปก่อน
อืม
อ่ะโอเคครับ
อ๋อโอเคมันจะตีหนึ่งแล้ว
โอเคครับ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
ใครไปอ่ะ
รอเจอก่อนดีกว่าสักตา <laughs> หาดี